การบรรลุธรรมเนี่ย มีอยู่5อย่าง ที่ทำให้เราเข้าสู่พระนิพพานได้ ถามว่าพระนิพพานอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน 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 อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ ทีนี้จะทำยังไง ให้เราเข้าได้ ทำไง พระนิพพานต้องทำให้ตัวเล็กยิ่งกว่าเส้นผม ตัวเล็กยิ่งกว่าเส้นผมนั้นเล็กเลยเนี่ยแหละ
ด้วย
นะ
ตัวใหญ่ก็ไม่ได้
นั่นแหละ ยิ่งทำให้ตัวเล็กเท่าไหร่ หนึ่ง ฟังธรรมจาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง บรรยายธรรม สาม สาธยายธรรม สี่ นะสี่ บรรยายธรรม สาธยายธรรม นะ
ยายสาธยาย
แสดงธรรม สาธยายธรรม ปฏิบัติธรรม บรรยายกับแสดง เป็นอีกสอง ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ข้อแรก ฟัง ธรรมจากสัตบุรุษ สาธยายธรรม คืออะไร ที่เรา สาธยายไปเมื่อคืนนี้แหละนี่เขาเรียกสาธยายธรรม
บรรลุธรรม
ใช่เนี่ยสาธยายธรรม ตั้งใจน้อมใจ โย สุภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ เราตั้งใจเราน้อมใจเนี่ย เราก็สังเกตไหมว่า เวลาพระอาจารย์สวด ทำไมเสียงพระอาจารย์ถึงเปลี่ยน แต่ละบทแต่ละบท
โยมกำลังนึกอยู่
แต่ละบท
นึกอยู่ โยมที่เลยเสีย
บนบทไหนที่เป็นบทที่นอบน้อมเสียงพระอาจารย์จะเป็นยังไง
อ่อนลง
เสียงพระอาจารย์เป็นไง เสียงหล่อดิพะโธ่
บอกว่าเสียงอ่อนลงอาจารย์บอกเสียงหล่อ
เสียงหล่อสิ
เสียงหล่อ
มันเสียงเหมือนผมงี้ใช่ไหม
ฮะ
เสียงเหมือนผมงี้ใช่ไหม
นี่พระอาจารย์ต้องหล่อกว่า
เก่งเลย
นะ ก็เสียงมันต้อง โน้มใจนอบน้อมออกมาจากใจจริงๆมันถึงก็จะเป็นเนี้ย
ฟังแล้วไพเราะในเบื้องต้น
ไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในน้ำกลาง ไพเราะในที่สุด
ใช่ไพเราะ
เนี่ย ถ้า ทุกอย่างถ้ามันออกมาจากใจ เรื่องมันจะเป็นอานิสงส์นะ ขนาดสุนัขอะ หมา ชื่อโคสตบุรุษ รู้จักจ้ะรู้จักป่ะ นะโคสกะ นะเป็นหมานะ แต่เป็นโคศกนะ พอไปเป็น <coughs> ตายจาก สุนัขเนี่ย ตอมใจตายนะ เป็น สัตว์ที่ นะเขาเรียกว่าได้รับหน้าที่สำคัญนะ ให้มันนิมนต์พระนี่แหละ เป็นหมาท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็กล่าวอาราธนา นะพระภิกษุ ให้ บอกว่าถ้ากล่าวกับผม ติดภารกิจ กล่าวกับผม จะให้นะโคสกะเนี่ย มานิมนต์ จะทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน <coughs> อ้าวไป นะอ้าวไปนิมนต์พระ นิมนต์รูปเดียวนะ แต่รูปนั้นเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พอจะนิมนต์ก็ ให้โคสกะ ไปเห่า นิมนต์ ถามว่ามันรู้ไหมล่ะมันไม่ได้พูดเป็นภาษามันนะ <coughs> จะตายไปเป็นเทวดา ตอนนี้น่ายังอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่ เนี่ยถ้าใครว่างๆหรือจิตนิ่งๆอยากรู้ลองน้อมใจไปดู จิตนิ่งจิตสงบ ข้าพเจ้า นะ อยากเห็นโคสกบุรุษที่พระอาจารย์ บรรยายให้ฟังเทศให้ฟัง อยู่สวรรค์จริงไหม น้อมใจไปดู นะในวิธีการที่ไปดู ของจริง ก็มี จิตมันหลอกก็มี เพราะฉะนั้นเวลาขอเวลาอธิษฐานบอกขอให้เป็นของจริง ต้องกำกับไปด้วยนะ เพราะจิตเรามันสามารถที่จะปรุงแต่งได้ สุดท้าย พระปัจเจกพุทธเจ้าลองใจสุนัข ทางมันก่อนจะถึงบ้านมันเป็นสามแยกใช่ไหม พอไปนิมนต์ก็ไปนิมนต์ที่กุฏิ ใช่ไหมก็เดินตามมาก็เดินตามมาใช่ไหม แต่พระปัจเจกพุทธเจ้าแกล้งออกนอกทาง ไม่ใช่ทางกลับบ้านน่ะ เขา ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนู้นทางนี้ดึงจีวร ดึงจีวร และสุดท้ายวันหนึ่งอ่ะ <coughs> ก็พระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะปรินิพพานนะ ก็โคสกะ <coughs> บุรุษเนี่ยเขาไปตามเหมือนเดิม พอไปตามเหมือนเดิมมาเสร็จปุ๊บดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ หันกลับอีกทางหนึ่งไม่ไปไง แล้วก็เหาะหายไปเลย คือท่านปรินิพพาน โทสกะบุรุษก็ตอมใจตาย ถามว่าตอมใจตาย ตอมใจตาย เป็นบุญกุศลหรือว่าเป็นบาป นี่เอาลองคิดดูดิ นี่เป็นกุศลไง เพราะ ตามพระปัจเจกพุทธเจ้า นะใจขาดตาย ก็ไปเกิดเป็นเทวดาชื่อโคสกตบุตร ไปดูในนั่นนะเดี๋ยวพักแล้วไปดูในพระไตรปิฎกมีไหม ที่พระอาจารย์บอกนั่นแหละ จะมีจารึกอยู่นะ <coughs> ก็มาเรียงไล่ดูเล่มเลยไม่รู้อยู่เล่มที่เท่าไหร่นั่นนะใน91เล่มนะ นั่นนะไปดูสารบัญเลย พระสูตร นะเป็นพระสูตร เนี่ย แล้วเสียงเขาจะก้องกังวานมาก เนี่ย ขนาดนั้น เขายังมีอานิสงส์มาก และเราล่ะ แค่ปฏิบัติ เรามีอานิสงส์มากไหม ก็ย้อนกลับไป แต่โยมไว้นั่งนั่งเหมือนเดิมหรือวะเหมือนเดิมหรือวะเหมือนเดิมหรือวะ ไม่เห็นมีอะไรหรือวะ อาจารย์ก็พูดจะปากจะฉีกจึงรู้หูยังไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นได้เลยเลย ถ้าไม่ได้อะไร โยมไว้จะมาอีกไหม ถามโยมไว้นะโยมไม่จะมาอีกไหม โยมไว้ก็ไม่มาแล้ว ถ้าโยมไว้ไม่ได้อะไรแต่ เราไม่รู้สึกแค่นั้นเองว่าเราได้อะไร นึกออกไหม
อย่างที่พี่ได้เหมือนที่พี่พูดเมื่อเช้าแหละ
ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับ ไอ้นี่เขียนชื่อไม่เขียนชื่ออ่ะ เขียนชื่อไม่เขียนชื่อไอ้ยศเราเปรียบเทียบดู นะ นามเป็นสิ่งสมมุติให้เรียก จริงๆแล้วตัวเราก็ไม่มี รู้ไหม หลวงพ่ออำเภอนะฝ่ายธรรมยุทธ์ที่พระอาจารย์ไปถวายความรู้เมื่อ ครั้งที่แล้ว ตอนแรกท่านก็ดูนะ เป็นเจ้าน้ำอำเภอเลยนะ ท่านก็เดินแล้วก็รู้ ก็นั่ง ฉันภัตตาหารโต๊ะเดียวกัน ท่านก็เล่าให้ฟัง ว่าหลวงปู่หัว เคยบอกไว้ว่า ยิ่งปฏิบัติ ไม่มีเลยเลย หลวงปู่บอกไม่มีเลยเลยปฏิบัติธรรมไม่มีเลยเลย ถามพระอาจารย์ในที่ฉันข้าวพระอาจารย์ไม่ตอบ พระอาจารย์รู้แล้ว พระอาจารย์ไปตอบในห้องประชุมใหญ่ตอนที่พระอาจารย์ ได้พูด ได้รู้ทั้งหมด ตอบหลวงพ่อก็ได้องค์เดียว จริงไหม จริงอยู่ครับว่า ปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันไม่มีอะไร แต่ก่อนที่จะไม่มีอะไรมันต้องมีอย่างนี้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 มันต้องผ่านทางทั้ง16ทางมันถึงจะไม่มีอะไร แกนั่งอึ้ง นั่งเรื่องเสร็จ <coughs> ตอนฉันข้าว ท่านก็เรียก โอ้ยระดับ อาจารย์พระครู ระดับปรมาจารย์แล้ว แกมากระซิบเรียก ก็บอกอย่างพระครูเนี่ยระดับปรมาจารย์แล้ว หลวงพ่ออำเภอนะ44 พรรษา เพราะพระอาจารย์ไปถวายความรู้เพราะว่า <coughs> พระอาจารย์ตั้งเป้าไว้ว่า เราไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา เราไม่ได้ไปคิดที่จะสอนใคร ใครเอา เราก็ถวายให้ ใครไม่เอา เราก็ไม่พูด นึกออกไหม ได้แค่ไหน ถวายให้แค่นั้น ได้เยอะ ก็ไปเยอะ ได้น้อย ก็อยู่ที่ตัวของเรา พอ เห็นกระบวนการเห็นรูปแบบที่ ออกมาให้เป็นแบบการปฏิบัติ ก่อนหน้านี้ไม่ได้เข้ารูปแบบแล้ว พอพระอาจารย์ไปนะเสร็จปุ๊บมัน คนละเรื่อง เนี่ย เขาก็เห็น คนที่เขาทำเขาก็เห็นเขาก็จะรู้ แล้วเขาก็จะให้เกียรติ เนี่ยขนาดท่านเป็นเจ้าน้ำเพอนะ มาตอนไป ที่ ไปมุทิตาเมื่อ ครั้งที่แล้วเนี่ย ท่านอย่างนี้มันเหมือนนั่งโต๊ะเดียวท่านเลย ไปนั่งมีเจ้าหน้าอำเภอ3 อำเภอ เลขาจังหวัด1นะพระวิปัสสนาจารย์มี2มีพระอาจารย์กับหลวงตาจี ที่ไปมาเที่ยวนั้นนะ ยังหันมาบอกหลวงตาจี เดี๋ยวเจ้าน้ำอำเภอทั้งนั้น ลองคิดดู ท่านคงจะเห็นอะไรนะ แล้ว ไม่ธรรมดาดูนะท่าน <coughs> นั่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตหลวงพ่ออำเภอนะครับแนะนำอาจารย์น่ะเป็นอาจารย์ท่านน่ะ ต่อหน้าเจ้านะอำเภออีก2 องค์กับ เลขาจังหวัด เนี่ยอาจารย์วิปัสสนาญาณผมเอง ที่สอนผม พอ อันนี้เสร็จปุ๊บ <coughs> บอกพ่อไม่ต้องแนะนำขนาดนั้นก็ได้ ผมมันเป็นพระเด็กๆพระเนี่ยไม่ได้ท่าน โยมคิดดู เดี๋ยวทีนี้เราปฏิบัติเราได้ แต่เราไม่รู้สึก เดี๋ยวน้อยๆ ปฏิบัติ ทุกข์มันก็รู้ แต่ทุกข์ ไม่มีใครอยากเอา เหมือนโยมไหวอ่ะ โยมไม่ใช่สบายพุทโธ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  จริงไหม นั่นนะ ถ้าทำตามที่พระอาจารย์บอกนะ ให้เอาวางไว้ก่อนนะ มันจะพุ่งเลยพุทเลย พระอาจารย์ไม่ได้คุยนะ พระอาจารย์พูดจริงๆเพราะพระอาจารย์ก็ ทำสมถะมาก่อน สมถะหมายความว่าคือเจริญสมาธิ ทำไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย ถ้าเปรียบเทียบ นะ เจริญสมาธิตั้งแต่อายุ17จนถึง33ยอมลบดูนี่เหลือเท่าไหร่ กี่ปี ทำมากี่ปี
17
ฮะ
11 17 ตั้งแต่อายุ11
17
17
17ถึง33
7 10 30 17 17 ปี
ไม่ได้ทำเยอะนะ วันหนึ่งก็ประมาณ15นาทีถึง20นาที สวดมนต์ก็แค่ถวายพรพระแล้วก็ ชุมนุมเทวดาด้วยแต่ไม่เคยเชิญกลับ เนี่ยไม่รู้หรอก มันต้องเชิญกลับด้วย ไม่รู้ ก็ไม่รู้แม้กระทั่ง เขาจะใช้แค่ผลิตวา ทำไมอาจารย์ถึงสารชังได้ เพราะเวลาเขาใช้จริงๆเนี่ยใช้วิธีหลวง สารชังสสีนังสพันธุง นะใช้วิธีธรรมดาผลิตวานะเมตังสเมตตาพัทันตา และใช้12ดานานสมันตาจักรวาเลสุ เดี๋ยวไม่รู้หรอกนะ ต้องทุกขปตา เนี่ย แล้วก็สัพเพพุทธาเนี่ย เป็นการอัญเชิญกลับ อัญเชิญอะไร จริงหรือไม่ไปดูคำแปลไม่ใช่อัญเชิญเทวดานะครับ ก็ใช่นะ แต่สุดท้าย มันจะมีไอ้แปลว่าพระอรหันต์เชิญกลับวิมานด้วย สัพเพพุทธาภลปตาเนี่ย เชิญท่านเทวดาทั้งหลายพร้อมทั้งพระอรหันต์เนี่ย
ปัจเจ
กลับวิมานด้วยเดี๋ยวเปิดดูในนั้นก็ได้แน่ๆนะ
โยมว่าน่าจะเป็นคำว่าปัจเจ
พระอรหันต์
พระอรหันต์ปัจเจ
พระอรหันต์ เชิญกลับวิมานด้วย นะ แล้วพระอาจารย์ก็ เรียนเองอ่ะ หลายพระคาถา แม้กระทั่งชินบัญชร ชินบัญชรเนี่ย ไม่เชื่อนะว่า ท่านต้องไหว้ครูก่อน วันพฤหัสเอาดอกไม้ธูปเทียนบูชา พอตั้งแต่นั้นก็ ท่องได้ ท่องได้จนกระทั่งเอาคาถาเนี่ยไปสู้กับพญายม สู้กับพญายมเลยนะ สู้ไม่ได้ โดน ภูเขาทับหน้าอก จะตายเอา ยิ่งท่องยิ่งแน่นยิ่งรัดยิ่งอย่างนี้ จนเขาบอกว่าบารมีมึงสู้กูไม่ได้หรอก นะตอนนั้นยังไม่ได้บวชเลยนะ คาถาก็มี หลายพระคาถา นะที่ท่องที่ใช้อยู่ จนถึงปัจจุบันนี้กัน แทบจะเหลือคาถาเดียวแล้วมั้ง เนี่ย จริงๆแล้ว การผูกมนต์การปลุกคาถานี่เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการอะไรนี่เฉย หมายความว่าเป็นสิ่งจูงใจให้เราเจริญพระกรรมฐาน ทีนี้ <coughs> เช่นเราปฏิบัติไปมันเหมือนไม่ได้ผล <coughs> เราจะท้อไหม ท้อไหม ท้อไหม ทำไมต้องท้อ ถ้าท้อก็เลิกไปแล้ววะสิ <laughs> อ้าว ทดลองแบบเทียบดูนะ ใช่ไหม ถ้าเราท้อเราก็ต้องเลิกไปแล้วไม่เอาแล้วเว้ย ผลที่ไม่เอาจริงไม่เอาจังอ่ะจะมานั่งอยู่ตรงนี้ไหม ถามว่าจะมานั่งอยู่นี้ไหม
ท้อแต่
อ๋อพอดีผมว่างครับผมเลยมานั่ง
ท้อแต่ไม่ถอย
นะท้อแต่ไม่ถอย
ไม่ท้อมีแต่จะพยายาม
บางครั้งมันท้อแท้นู่นน่ะท้อแท้นู่นน่ะดูนั่งคอห้อยเลยนะเรื่องน่ะหันดูข้างหลังนู่นน่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องหาพัดลมให้
เนี่ย ฮะ อะไรนะ
ร้อนอากาศร้อนไหม
ร้อน
ร้อนค่ะลงไปหาพัดลม
ร้อน
เหงื่อซึม
ร้อนจริง พอ หลังวันที่30มาเริ่มร้อนเริ่มมันนี่เลย อากาศมัน เหมือนว่าเนี่ยนะ แปลกๆ
ยายไปไหน หาพัดลม ดีดีนะ หาแก้ว ขอกาแฟแก้ว
เนี่ย
อืม
อันนี้ก็ได้นี่แรงหน่อยเนี่ย
ไม่เอาจืด
กินมันแล้วหงายท้องเลย
โอ้หักแล้ว
เนี่ย ทีนี้ ถ้าเราอยากให้มันเห็นผลเพิ่มเติม ลองเวลาว่างเราก็ทำ หมายความว่าเราก็เก็บไปเลยบทย่อยของเรา ถึงเวลาเขาจะมารวมเขาเอง เคยไหม อย่าปฏิบัติเฉพาะในห้องปฏิบัติธรรม แล้วมันก็จะเห็นผลไวทีนี้พอเวลาเรามารวบรวมเรามาทำ เรามาเดินจงกรมมันก็จะเห็นไว บัลลังก์แรกสองบัลลังก์แรกอาจจะไม่เห็น นะพอบัลลังก์ที่สาม มันจะค่อยๆเริ่มรวมตัวค่อยๆมาแล้วค่อยๆมานี่แหละมันจะขึ้นไว นะมันจะขึ้นไว แต่ถ้าขึ้นช้า เพราะอะไรรู้ไหม ศีลเราไม่สมบูรณ์ ศีลเราด่างเราพออยู่ มันไม่สมบูรณ์แล้วว่าไงเนี่ย <coughs> การที่จะให้ <coughs> ผลได้ไวนะ การขอขมากรรมเนี่ย กับการที่ทำให้ศีลบริสุทธิ์เนี่ย ศีลในที่นี้ยังไม่เข้าถึงในการปฏิบัตินะแค่ศีลพื้นฐานของเรา มันมีเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ยังมี ศีลที่ยกระดับขึ้นจากปกติของเรา สมมติว่าเราตั้งใจรักษาศีลอุโบสถเนี่ย นะนั่นคือปกติของวันพระ แล้วเลยวันพระนะหลังจากรับอรุณเขาเรียกว่าแสงเงินแสงทอง นะมันก็จะเป็นปกติของเราคือศีลแปด หรือเราไม่เอาศีลแปดเราจะเอาศีลห้า มันก็กลับเป็นปกติเป็นศีลห้าของเราโดยอัตโนมัติ1 วัน 1 คืน นะโดย1 วัน 1 คืน ที่เราจะได้ ทีนี้ เราก็มาทบทวนดูว่า ศีลเราบริสุทธิ์ไหมถ้าศีลเราบริสุทธิ์นะ มันก็จะไว
อ๋อยังไงนะอาจารย์
มันก็จะไวไงพอเวลาเราปฏิบัติอะ
หมายถึงว่า
เรา ต้องสำรวมก่อน